เอาละครับหลังจากที่เราได้ทำการ review ตัว Audio-Technica TWX9 ไปนะครับหลายคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาว่าอยากจะให้ review ตัวแอปพลิเคชันแบบเต็มๆหน่อยนะครับก็เลยจัดให้เลยนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยเนาะเพราะว่านานๆทีเราจะเห็นตัว Audio-Technica ที่เป็นรุ่นท็อปนะหลายคนที่แบบกำลังสนใจอยู่ก็เน้นเรื่องของความแบบมีกระแสดีด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงดีด้วยมาดูกันดีกว่าว่าตัวแอปของเขานะครับจะปรับอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องทำการดาวน์โหลดแอปก่อนนะมีให้ดาวน์โหลดทั้งใน Android นะครับ Play Store แล้วก็ใน Apple App Store ด้วยนะครับดาวน์โหลดมาเสร็จติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ทำการเชื่อมต่อตัวหูฟังให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าข้างในทำอะไรได้บ้างนะฮะต้องบอกว่าตัวแอปพลิเคชันของเขานะครับเวลาที่กดเข้ามาแรกๆเนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนว่าให้เรากด ตัวที่เป็นแบบยินยอมนู่นนี่นั่นไปนะเราก็กด yes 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 ไปแล้วกันเนาะเนี่ยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับก็กด start ไปเลยนะครับแล้วก็ รอเขาทำการเชื่อมต่อสักครู่นะฮะเอาละครับหลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าจอตัวแอปพลิเคชันของเขานะคุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่ที่หน้าจอละตอนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าแรกของเขานะครับซึ่งตัวหน้าแรกของเขาเนี่ยจะเป็นพวกเมนูแบบ shortcut นะครับก็คือเป็นตัว setting ที่เป็น equalizer นะครับเราสามารถกดเข้าไปเพื่อปรับแต่งเสียงเอาเองได้ตามใจชอบเลยนะครับหรือว่าจะเลือกเป็น preset ที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ เป็นการปรับเกี่ยวกับเรื่องของแนวเสียงนะฮะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว noise cancelling ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีโหมดให้เลือกแบบ ทั้ง 3 แบบนะครับก็คือจะเป็น off นะครับเป็น noise cancelling แล้วก็เป็น hear through หรือเปิดเสียงจากภายนอกเข้ามานะครับในส่วนที่เป็นตัว noise cancelling เนี่ยเขาจะมี option เสริมก็คือมีตัว optimize นะครับก็คือเวลาที่เรา optimize เนี่ยนะครับมันก็จะทำการตรวจจับสัญญาณเนาะว่ารอบข้างของเราเนี่ยนะครับมีเสียงรบกวนเล็ดลอดเข้ามาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะเป็นการปรับให้ตามสถานการณ์แบบ real time นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้แบบปรับแบบ real time แบบนี้นะครับกดที่ตัว 3 จุดตรงนี้นะครับเขาจะมี option ให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมดแบบ Airplane นะครับ Train รถไฟอะไรแบบนี้นะครับหรือว่า On the go นะครับแล้วก็มีในออฟฟิศนะครับแล้วก็แบบอยู่ที่บ้านด้วยอันนี้ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันครับว่าเราใช้ในลักษณะไหนนะครับ ถือว่ามีให้เลือกเป็น option ได้แบบค่อนข้างเยอะเลยนะของในรุ่นนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Hear Through นะครับตัวนี้เนี่ยก็พอกดเข้ามาปุ๊บอย่างที่ผู้ชมเห็นว่ามันจะมีให้เลือกเยอะเลยนะมีทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาให้เสียงเนี่ยรอบข้างเนี่ยมันเข้ามามากน้อยแค่ไหนบางคนแบบอยากได้ยินชัดๆก็เลือกเป็นแบบ High ไปเลยก็ได้นะครับก็จะมีความเป็นธรรมชาติสูงแล้วก็เสียงไม่ค่อยซ่าด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวไมโครโฟนที่ดูจับเสียงเข้ามาเนี่ยได้ดีทีเดียวนะฮะทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนที่เป็น option เพิ่มเติมซึ่งเยอะเลยนะเราปาดไปทางด้านซ้ายนะครับเราก็จะเจอกับเมนูอีกเพียบเลยนะฮะทีนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆก็คือตัว Audio กับ System นะครับซึ่งเดี๋ยวเราเอาตรง Audio ก่อนเนาะในส่วนของ Audio เนี่ยนะครับอันแรกเลยก็คือตัว Volume Adjustment Level นะครับก็คือ มันจะเป็นการแบ่ง step ระดับเสียงนั่นเองนะครับ ปกติถ้าเกิดใครที่ใช้งานกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะครับในบางรุ่นนะ หรือใช้กับเครื่องเล่นเพลงนะพวก DAP ต่างๆเนี่ยนะครับ เวลาที่เรา เพิ่มเสียงจากตัวเครื่องไปนะครับ บางทีเราจะรู้สึกว่าพอไปเจอ ระดับเลเวลที่สมมตินะ สมมติเปิดไปสัก 75%อะไรแบบนี้นะครับ แล้วพอเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยคือมันก็จะดังเกินไปจนแบบฟังไม่ได้เลยนะครับ แต่พอลดลงมาระดับหนึ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะเบาเกินเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับทาง Technica เนี่ยเขาก็มี option ให้ก็คือว่าเราสามารถเลือกความถี่ของระดับเสียงได้นะครับ มีให้เลือกเป็น 16 step นะครับ 32 step แล้วก็ 64 step นะครับ อันนี้ก็ถือว่าปรับได้แบบค่อนข้างแบบละเอียดมากๆนะครับ ใครที่เจอปัญหา volume กระโดดก็มาลองปรับจากตัวแอปตรงนี้ดูได้นะครับ ต่อมานะครับผมนอกนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็น ambient control ต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ไปดูมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของหน้าแรกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว low latency mode นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดเพื่อให้ภาพกับเสียงเนี่ยมัน sync ตรงกันนะครับ ไม่เกิด delay นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับเวลาที่เราเล่นเกมนะครับ ดู YouTube ดูคอนเทนต์วิดีโอต่างๆครับ หรือว่าถ่าย TikTok อะไรแบบนี้นะครับ เปิด low latency mode เนี่ยก็ช่วยได้นะครับทำให้เสียงของ เสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับกับภาพเนี่ยมัน sync ตรงกันนั่นเองนะครับ เวลาเราเปิดเอาไว้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเปิดตลอดไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ต้องการจะใช้ในส่วนของ low latency mode ก็สามารถเข้ามาปิดเองได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว side tone นะครับ side tone อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่เวลาที่เราคุยโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ด้วยความที่หูฟังที่เราใช้เนี่ยมันเป็นหูฟัง in ear นะครับบางทีเวลาที่เราคุยโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเราปิด side tone เนี่ยมันก็จะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกใช่ไหมบางทีเรากะเสียงพูดตัวเองไม่ถูกอาจจะแบบพูดเสียงดังจนแบบคนข้างๆตกใจอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราเปิด side tone ไว้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะได้ยินเสียงบรรยากาศรอบข้างได้ยินเสียงพูดตัวเองด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยกะเสียงพูดตัวเองได้ถูกนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะฮะเปิดเอาไว้ก็ได้ครับ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของตัว System กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีตัว Key Assign นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจในเรื่องของการปรับตัว control ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวที่เป็น Switch between right and left นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือบางทีแบบเราใช้หูฟังข้างเดียวใช่ไหม อย่างเช่นข้างขวาบางทีแบบมันเป็น Play Pause เนี่ยนะครับเนี่ยเลื่อนลงมาให้ดูด้านขวาเวลากดลงไปมันจะเป็น Play Pause นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ข้างซ้ายแค่ข้างเดียวล่ะ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ มันก็จะสลับไปทางฝั่งซ้ายนะครับ ในส่วนของ Play Pause ซึ่งมันก็จะสะดวกมากๆเวลาที่เราใช้งานหูฟังข้างใดเพียงข้างเดียวนะครับ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าอยากจะให้ตัวปุ่มกดเนี่ยมัน control อะไรนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ มาลองใช้กันดูแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว Touch Sensor นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ sensitivity ก็คือเรื่องของความไวนั่นเองนะครับ บางทีแบบเราต้องการให้มันแบบแตะแล้วมันตอบสนองไวๆเลยนะครับ เราก็เลือกไปที่ High ได้นะครับ แต่ว่าค่า default ของเขาเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ medium นะครับ หรือถ้าไม่ต้องการจะใช้โหมดที่มันเป็นตัวเซนเซอร์พวกนี้ก็สามารถแตะเพื่อปิดได้เลยนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ หลายท่านเนี่ยบางคนก็ชอบนะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าขัดใจนะครับก็คือในส่วนของตัว ear detection นะครับคือตัวเซ็นเซอร์ของเขานั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่า default ของเขามันจะเปิดเอาไว้นะครับเวลาที่เราถอดหูฟังออกมาเนี่ยแล้วเพลงมันเล่นอยู่ใช่ไหมพอถอดมาปุ๊บนะครับเพลงมันก็จะหยุดเล่นนะครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามีประโยชน์บางท่านอาจจะไม่ชอบก็คืออยากจะให้เพลงมันเล่นต่อไปจากหูฟังอีกข้างหนึ่งใช่ไหม ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกปิดได้นะครับก็คือเรามาติ๊กปิดตรงนี้ได้เลยครับตรง Auto Pause and Play นะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกเอาเองได้นะว่าให้หูฟังมันเล่นหยุดให้อัตโนมัติหรือเปล่านะครับต่อมานะครับเป็นลำดับที่ถือว่าเป็นลำดับสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่านอกนั้นก็จะไม่ได้เป็นแบบส่วน ปัจจัยหลักละนะครับต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ Connect Device Management นะครับตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นการ ให้เราเปิดนะครับในการจัดการการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เครื่องที่ 2 ได้นะครับอย่างเช่นผม Connect กับมือถือเครื่องนี้ไปแล้วเนาะแล้วผมต้องการที่จะเชื่อมต่อกับ iPad อีกสักตัวหนึ่งนะครับก็มากด Add ตรงนี้ได้นะครับเวลากด Add เนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะแบบไป ลบอุปกรณ์เก่าก่อนไหมอะไรแบบนี้นะครับถ้ามันเยอะแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกลบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา add เข้าไปปุ๊บนะฮะเราก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ 2 ได้นะครับซึ่งพอเราเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ยครับแตะขึ้นมาด้านบนเนี่ย อันเนี้ยผมเชื่อมต่อแค่อันเดียวนะมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะให้ตัวอุปกรณ์นั้นนะครับจะรับสายโทรศัพท์ด้วยไหมหรือว่าเล่นแค่ media audio อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็น option ที่ดีนะเพราะว่าหลายๆแบรนด์ที่เคย review มานะฮะเขาจะไม่มี option แบบนี้ให้เลือกนะครับมีแค่ Audio Technica เท่านั้นครับ เอาละครับผมสำหรับตัวแอปพลิเคชันของ Audio Technica นะครับก็ถือว่ามีการปรับแต่ง option เสริมเพิ่มเติมได้เยอะทีเดียวนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบต้องการการสวิตช์ตัว control ของข้างซ้ายข้างขวาได้นะครับหรือว่าต้องการที่จะใช้งานในส่วนต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยนะครับแบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจในเรื่องของการปรับแต่งเพิ่มเติมมาให้เยอะทีเดียวนะครับถ้าใครที่ชอบแบบนี้นะครับก็ลองแวะมาทดสอบดูที่ร้านได้นะครับตอนนี้ demo ของตัว TWX9 นะครับจะอยู่ที่สาขา Stadium One นะครับก็มาลองทดสอบดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ